สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่จัดเต็มมากๆด้วยนะครับ กับเรื่องราวการเจาะหนัง Black Panther Wakanda Forever นะครับผมที่เราจะเจาะกันไปถึง Easter Egg แล้วก็จุดน่าสนใจต่างๆเนี่ยที่เราพลาดไปในหนังนะครับ บอกกันเลยว่ามีมากกว่า หนึ่งร้อย จุดนะครับผมและคลิปนี้คงจะยาวมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มี Easter egg ตรงไหนมีรายละเอียดสำคัญอะไรที่เราพลาดไปกันบ้าง เริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่านะครับ จุดแรกนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคอหลักของหนังก่อนละกันนะครับผมคอหลักของหนังเนี่ยนะครับคือเรื่องของทาล็อกคานแล้วก็วากันดาถูกไหมและท่านผู้ชมจุดเริ่มต้นของสองประเทศนี้เนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับผมเพราะว่าสองประเทศนี้เนี่ยได้พลังมาจากอะไรครับสมุนไพรที่โตมาในดินที่มันมีไวเบเนียมอยู่เยอะ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยนะครับผมจุดเริ่มต้นของวากันดาเขาก็ได้บอกว่าเทพบาสเนี่ยนะครับเป็นคนนำทางให้บาเชนกานักรบคนแรก Black Panther คนแรกของวากันดาไปเจอกับสมุนไพรรูปหัวใจเนี่ยแหละแล้วก็กินเข้าไปจนได้กลายเป็น Black Panther ขึ้นมา ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์คล้ายๆกันได้เกิดขึ้นกับกรณีของทาล็อกคาเลยนะครับก็เทพนำทางเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องของไวเบเนียมเนี่ยช่วงหลังๆมาเวลพยายามจะใส่เรื่องของเทพเข้ามาด้วยนะครับโดยฝั่งของทาล็อกคาเนี่ยจะเป็นเทพมายัน ซึ่งก็คือตัวของชักเทพแห่งฝนนั่นเองครับแล้วก็ยังมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับผมว่าเฮ้ยธีมหลักของเรื่องนี้มันมีเรื่องของธาตุเข้ามาด้วยนะดินน้ำลมไฟนะครับซึ่งดินกับตัวของไฟเนี่ยคือวากันดาครับผมวากันดาทำไมถึงเป็นดินกับไฟนะครับดินเนี่ยก็คืออ่ะไวเบเนียมเนี่ยอยู่ในภูเขาถูกไหมอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนละว่ามันเปรียบเสมือนดินนะครับผมเปรียบเสมือนพื้นดินแห่งโลกใบนี้แล้วไฟเนี่ยคืออะไรครับคือเทคโนโลยีอันสูงส่งของวากันดาไงมีไฟฟ้ามีนู่นมีนี่มากมายไฟฟ้าเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนไฟเทียมถูกไหมในจุดเริ่มต้นก็คือแบบมันทำให้เราส่องสว่างได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงมุมของไฟฟ้าเทคโนโลยีเนี่ยวิทยาการต่างๆก็จะถูกเปรียบเทียบมาเป็นธีมของไฟนะครับแล้วธีมของน้ำเนี่ยทาล็อกคานเห็นชัดอยู่แล้วนะครับผมแล้วลมล่ะครับชักเองเนี่ยเป็นเทพแห่งฝนนะครับผมก่อนที่เอ้ยน้ำจะลงมาข้างล่างเนี่ยมันอยู่บนฟ้าก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วตัวของเนมอร์เองเนี่ยก็บินได้ด้วยนะถูกเรียกว่าคูคูขานนะครับผมเป็นเทพมังกรปีกนกนะครับซึ่งเทพอันนี้เองก็บินอยู่บนฟ้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แยกกันไปเป็นทาล็อกคานเป็นลมกับน้ำส่วนวากันดาเป็นดินกับไฟนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมีอะไรน่าสนใจอีกในเรื่องตรงนี้เปิดมาเนี่ยก็เปิดมากับฉากการตายของทีชาร่าเลยถูกไหมล่ะครับคนที่ดูจะเศร้าที่สุดเนี่ยคงจะเป็นตัวของชูรี่นะครับผมและต่อจากนั้นเนี่ยในตอนที่ตัวของเธอได้กินสมุนไพรรูปหัวใจเข้าไปอ่ะเธอกลายเป็นว่าเธอไม่ได้ไปยังมิติแห่งบรรพชนเพื่อเจอกับเหล่า Black Panther ในอดีตแต่เธอไปเจอกับเอริกคิลมองเกอร์เองทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า หัวใจของเธอเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธแค้นไง และหากลองย้อนไปดูใน Black Panther หนึ่งเนี่ยซีนที่แบบว่าตัวของชูรี่ดูเศร้ามากๆเองอ่ะมันก็เปรียบได้กับซีนของเอริกในวัยเด็กเลยนะครับผมที่ตัวของเขาเนี่ยได้เข้ามาเจอพ่อที่ตายอยู่ มันก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธแค้นเหมือนกันนะครับและจุดที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมก็คือในตอนที่ตัวของเอริกคิลมองเกอร์ถูกโอนถ่ายไปยังโลกวิญญาณตอนที่เขากินสมุนไพรรูปหัวใจถูกไหมตัวของเขาเองอ่ะก็ไปที่อพาร์ตเมนต์ที่พ่อของเขาตายนะครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของความแค้นจุดเริ่มต้นของความเศร้าในเคสของชูรี่เองก็เหมือนกันนะมาเวลก็เก็บรายละเอียดมาดีนะครับผมก็คือชูรี่เองเนี่ยก็ไปยังห้องบัลลังก์ที่เป็นที่ตายของรามอนดาแม่ของเธอเหมือนกันครับจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดไปในตอนเริ่มของหนังทั้งสองเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น Black Panther ภาคหนึ่งหรือภาคสองเนี่ยนะครับก็เริ่มมาด้วยธีมของเทพทั้งคู่เลยนะครับผมโดยเปิดมาเนี่ยของ Black Panther หนึ่งหากใครจำได้จะเป็นตัวของ Eric Killmonger เนี่ยขอให้พ่อของเขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวากันดาถูกปะอ่ะแล้วก็มีเรื่องราวของเทพบาสเข้ามานะครับที่นี้เองในตอนเปิด Black Panther ภาคสองก็เป็นชูรี่เนี่ยพยายามจะแบบวิงวอนขอเทพบาสให้แบบสามารถช่วยทีชาร่าได้สำเร็จอ่ะเป็นรายละเอียดเล็กๆเหมือนกันนะครับตรงนี้เขาจงใจทำให้มันแบบมีการ mention ถึงบาสเหมือนกันทั้งคู่ของทั้งหนังทั้งสองภาคเลยแล้วถ้าหากใครจำได้ตอนชูรี่พูดเนี่ยชูรี่บอกว่าถ้าบาสเนี่ยโอ้ยช่วยทีชาร่าให้ไม่ตายได้เนี่ยเดี๋ยวเธอจะเริ่มเชื่อในตัวของบาสเลยนะครับผมแต่ใน Thor Love and Thunder เนี่ยนะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าจริงๆบาสเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับผมเพราะว่าก็ได้มาอยู่ในสภาแห่งเทพใน Omnipotence City ด้วยจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดไปเราจะเห็นได้เลยว่าชูรี่เนี่ยเฮ้ยดูจะเป็นคนที่แบบเน้นไปทางวิทยาศาสตร์เยอะถูกไหมไม่ค่อยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเท่าไหร่นะครับหนังเรื่องนี้เองอ่ะก็เป็นการเดินทางให้เธอเปิดรับถึงความเชื่อตรงนี้ของผู้คนของเธอนะครับผมแต่มันอาจจะยังไม่ได้แบบมาเป็นธีมหลักหรือว่า extreme อะไรเท่าไหร่นะแต่เขาก็พยายามสอดแทรกมาด้วยซึ่งองค์เนื้อเรื่องตรงนี้เองเนี่ยก็เอามาจากใน comic เลยนะครับผมแต่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะอันนี้ก็ไม่ได้ลงลึกอะไรใน comic เท่าไหร่แต่ก็เรียกได้ว่ามันก็ถอดแบบออกมาจาก comic เลยนะครับจากนั้นเองนะครับผมในเรื่องถัดไปเราจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าตัวของชูรี่เนี่ยก็มี เอ ไอ คอยช่วยเหมือนกับโทนี่สตาร์กเหมือนกันนะครับผมซึ่ง เอ ไอ อันนี้เองเนี่ยนะครับถูกให้เสียงโดยตัวของเทเวอร์โนอานะครับแล้วเขาก็เคยมาให้เสียงเป็น เอ ไอ ของยานวากานดาเนี่ยใน Black Panther ภาคหนึ่งด้วยตรงนี้เขาก็เอาคนเดิมกลับมาให้เสียงเหมือนกันนะครับต่อจากนั้นนะครับผมในเรื่องถัดมาเราจะเห็นว่าชูรี่เนี่ยพยายามจะสร้างสมุนไพรรูปหัวใจแบบเทียมขึ้นมาถูกไหมหลังจากที่มันถูกเผาไปโดยตัวของคิวมองเกอร์จริงๆเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมได้ถูก mention มาตั้งแต่ก่อนที่หนังเนี่ยจะเข้าแล้วนะครับผมซึ่งมันถูก mention มาในหนังสือ Wakanda Files ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ MCU เนี่ยแหละครับผมที่เหมือนทางแบบหน่วยข่าวกรองของวากันดารวบรวมมาเป็นหนังสือพิเศษแล้วก็จะมีข้อมูลลับๆอะไรต่างๆเนี่ยมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับก็ลองไปหาดูกันได้แต่เรื่องที่บอกว่าชูรี่เนี่ยพยายามจะสร้างสมุนไพรรูปหัวใจมาก็ได้ถูกบอกเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมแต่รายละเอียดจาก Wakanda Files เนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะตรงนี้เองเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวของทีชาร่าแล้วก็อ้างอิงไปถึงตัวของแชดวิกโบสแมนจริงๆด้วยนะครับตัวของชูรี่เนี่ยก็ได้บอกว่าแบบเออเนี่ยอยากจะเอาเลือดของทีชาร่า เข้ามาในการทดลองแต่แบบว่าด้วยการบังคับเนี่ยบางทีพี่อาจจะยอมก็ได้แปลว่าอะไรครับแบบนี้แปลว่าเฮ้ยทีชาร่าน่าจะไม่ยอมถูกไหมแล้วเหตุการณ์ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เข้ากับเนื้อเรื่องในภาคสองนะครับผมก็คือทีชาร่าเนี่ยที่ไม่ยอมเอาเลือดให้กับชูรี่อ่ะอาจจะเพราะว่าตัวของเขาอ่ะปิดบังอาการป่วยของตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับสุดท้ายก็เลยมีอาการนี้ขึ้นมานะครับผมอ่าแล้วก็มันก็ตรงกับเรื่องของแชดวิกโบสแมนจริงๆด้วยนะครับที่เขาเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็ไม่ได้บอกใครจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตจากไปก็ถือได้ว่าเป็นความสูญเสียของวงการฮีโร่เลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ parallel กันทั้งในหนังแล้วก็ในโลกความจริงด้วยนะครับไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมในจุดถัดไปในงานศพของทีชาร่าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหชาววากันดามาดูเฮฮามีเต้นเต้นอะไรกันวะเราก็คงงงทำไมงานศพเนี่ยมันถึงแบบเฮฮากันได้แล้วก็ชูรี่เนี่ยดูจะเป็นคนที่เสียใจที่สุดเลยคนอื่นเนี่ยนะครับผมเขายัง move on แล้วก็เต้นกันได้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยที่เราเห็นทุกคนใส่ขาวอะเพราะว่าจริงๆแล้วอะงานศพของวากันดามันไม่ใช่งานเสียใจครับแต่มันเป็นงานเฉลิมฉลองเพราะว่าพวกเขาเชื่ออย่างเต็มหัวใจเลยนะครับผมว่าเฮ้ยมันมีชีวิตหลังความตายนะเว้ยความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดเขาก็เลยเป็นงานฉลองกันแทนนั่นเองแต่ชูรี่เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์อะนะไม่ได้เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยเสียใจกว่าคนอื่นๆแล้วก็ดูจะไม่ได้อินกับพิธีการในวัฒนธรรมในประเทศของเธอนะครับในจุดถัดมาในรูปกราฟฟิตี้ที่เป็นรูปทีชาร่าเนี่ยนะครับผมก็เป็นการรำลึกตัวทีชาร่าเนาะแล้วก็แชดวิกโบสแมนด้วยนะครับซึ่งภาษาที่เขียนเนี่ยเป็นภาษาวากันดาซึ่งถ้าแปลออกมาเนี่ยจะแปลว่าราชาแพนเทอร์จะอยู่ในตัวเราตลอดไปนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาใส่มาเป็นแบบรายละเอียดเล็กๆแล้วกันที่ต้องสังเกตไปดูนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในเรื่องถัดไปในงานศพเองเนี่ยก็มีการกล่าวถึงบาเชนกาด้วยนะครับผมซึ่งเขาคนนี้เองเนี่ยก็ดูจะโผล่มาเป็นเหมือนแบบแอนิเมชันในแบบ Black Panther ภาคแรกแล้วเขาคนนี้คือ Black Panther คนแรกของวากันดานะครับผมอย่างที่ได้บอกไปในช่วงต้นคลิปแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็มีจุดที่แบบว่าไม่ตรงกับ comic เหมือนกันนะเพราะว่าใน comic แล้วจริงๆเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่าบาเชนกาเป็นแบบ Black Panther คนแรกแต่หลังจากนั้น comic เนี่ยมันก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับผมเนื้อเรื่องมันก็เขียนไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้มี Black Panther คนที่ก่อนจะเป็นบาเชนกามานะครับผมแต่บาเชนกาเนี่ยเป็นแบบกษัตริย์คนแรกของวากันดาเนี่ยถูกต้องแล้วถ้าอิงกันตามใน comic นะเพราะเขาเป็นคนที่รวบรวมแบบประเทศเข้าได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้จาก comic มาเฉยๆไปกันต่อเลยนะครับในจุดถัดไปในช็อตโลงศพเนี่ยนะครับผมที่เราเห็นโลงศพของทีชาร่าเราจะเห็นโล่ของเขากับหอกของเขาเนี่ยนะครับวางอยู่ข้างๆด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเหมือนการส่งสัญญาณเนาะว่าแบบเฮ้ยการต่อสู้ของเขาเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมที่ในโลกจริงๆเนี่ยก็มีแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ในจุดอีกจุดหนึ่งในงานศพที่น่าสนใจเนี่ยก็คือหมวกที่ชูรี่เนี่ยได้ถือมานะครับก็คือหมวกของทีชาร่าถูกไหมหมวกหมวกนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เป็น nanotech นะครับมันคือหมวกอันแรกหมวก original ในตอนที่ Black Panther เนี่ยโผล่มาครั้งแรกใน Captain America Civil War นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือน mention เอาไว้เป็นรายละเอียดเล็กๆแล้วกันนะที่ Marvel ก็ใส่ใจเอามาทำตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ต่อจากนั้นเองในเรื่องถัดมาเราจะเห็นได้เลยว่าหน้าของชูรี่เนี่ยก็มีการ paint อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมซึ่งมันก็อยู่ในวัฒนธรรมของชาวแอฟริกาเนี่ยมันนมนานมากๆแล้วเนี่ยก็อิงมาจากเรื่องความจริงเหมือนกันแต่มันก็มีรายละเอียดเล็กๆเหมือนกันนะในแบบหนัง Black Panther ภาคแรกเนี่ยที่แบบว่าพอมาย้อนดูเนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ make sense เล็กน้อยนะครับผมนั่นก็คือตอนที่ชูรี่เนี่ยกำลังจะออกไปสู้เนี่ยนะครับผมก็มาหาตัวของลอสเสร็จแล้วแล้วก็ออกไปสู้ถูกปะแต่ตอนที่มาหาตัวของลอสเนี่ยเขายังไม่ได้แต่งชุดสู้นะครับผมแต่พอออกไปสู้เนี่ยโอ้โห paint หน้ามาเต็มเลยนะครับเท่ากับว่าในการเปลี่ยนชุดเนี่ยแทนที่จะรีบเปลี่ยนนะต้องมาแบบเสียเวลามานั่ง paint หน้าอีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆที่มีคนสังเกตมาแล้วกันนะครับจากนั้นปะกลับมาที่ Wakanda Forever ต่อดีกว่านะครับมีอีกหนึ่ง parallel จากภาคแรกมานะครับผมนั่นก็คือภาคแรกเองเนี่ยในช็อตแบบปรากฏตัวของ Black Panther เขากระโดดลงไปแล้วก็ไปจัดการกับคนชั่วถูกไหมแต่พอมาเป็นในช็อตของ Wakanda Forever เนี่ยจะกระโดดลงมาจากยานเนี่ยนะครับกลายเป็นกลับขึ้นยานไปแทนนะอันนี้ก็เป็น parallel แบบว่าตอนแรกเนี่ยลงมาจากสวรรค์มาช่วยผู้คนคราวนี้ถึงเวลาแล้วที่ Black Panther จะต้องกลับไปพักกลับไปบนสวงสวรรค์นั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็เข้า intro ของ Marvel นะครับผมซึ่ง intro นี้เนี่ยแตกต่างจากทุก intro เลยแต่เราคงจะหาให้ทุกคนมาดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีให้ดูอะถูกไหมมันเป็น intro ที่มีแต่รูป Chadwick Boseman เลยนะครับก็เป็นการรำลึกถึงตัวนักแสดงผู้ล่วงลับนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกทีนึงนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำ intro ในลักษณะนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะครับผมกับ intro ของ Stan Lee นะที่ทำมาใน Captain Marvel นะครับก็เป็นการเหมือนรำลึกเป็นการแบบกล่าวถึง Stan Lee ก็หากใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนไปดูกันได้เดี๋ยวเราหารูปของ Stan Lee มาให้แล้วกันนะครับผมว่า intro มันเป็นประมาณไหนจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดมาในตอนจบของ Black Panther ภาคหนึ่งเองเนี่ยวากันดาจะเปิดประเทศถูกไหมแต่พอมาในแบบเวอร์ชั่นของ Black Panther ภาคใหม่เนี่ยเปิดมานะครับผมก็เท่ากับว่าวากันดาเนี่ยต้องมาเจอกับแบบผลกระทบที่ตามมาจากการเปิดประเทศนะครับซึ่งก็มีเรื่องของไวเบเนียมมีเรื่องของการเมืองโลกอะไรต่างๆมามากมายนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้แนวโน้มของวากันดาเนี่ยดูจะแบบปิดประเทศปิดตัวเองลงมากขึ้นเลยนะครับผมแต่ตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอฉากตรงนี้เขาใส่มาเพื่ออะไรเพื่อ set up ไปยังเรื่องราวถัดไปเพื่อ set up ไปยังเรื่องราวของ Black Panther ภาคสามยังไงเลยครับตรงนี้เองเนี่ยคิดว่ายังไงก็ set up ไปภาคสามอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไอความตึงเครียดของโลก ยู เอ็น สหประชาชาติกับทางวากันดาเนี่ยตึงเครียดสุดๆและหลังจากจบหนังเนี่ยก็ตึงเครียดมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าวากันดาเนี่ยต้องมารับหน้าแทนทาล็อกคานที่ก่อเรื่องเอาไว้ถูกไหมนะครับต่อจากนั้นนะครับผมไปที่เรื่องถัดไปกันเลยในการประชุมนี้เนี่ยก็มีการ mention มาด้วยนะครับว่าไวเบเนียมนั้นไม่ถูกตรวจจับโดยเครื่องตรวจจับโลหะซึ่งซีนนี้จริงๆเนี่ยเคยมีมาแล้วใน Black Panther ภาคหนึ่งนะครับก็คือซีนนี้นั่นเองที่ตัวของทีชาร่าเนี่ยนะครับผมได้เดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะแบบชิลๆเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยในซีนที่ทางหน่วยรบของฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาบุกศูนย์วิจัยของวากันดาในมาลีเนี่ยนะครับเราก็จะได้เจอกับหน่วยดอร่ามิราเช่ ซึ่งจะมีอีกหนึ่งดอร่ามิราเช่ที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือตัวของอเนกานั่นเอง และอเนกาเนี่ยนะครับผมใน comic จริงๆมีบทเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันในวันหลังละกันเพราะเรื่องของเธอก็ยาวมากๆเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับผมที่เหมือนสู้เพื่อสิทธิผู้หญิงในวากันดานะครับแล้วก็ได้ขโมยชุด Midnight Angel ออกไป แล้วก็มาช่วยปลดปล่อยผู้หญิงอะไรแบบนี้ อันนี้เกริ่นไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน แต่เอาเป็นว่าพอมาในแบบเวอร์ชันหนังอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนบทไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วตัวของอเนกาเนี่ยก็ได้เป็น Midnight Angel เหมือนกันนะแต่เป็นเพราะว่าโอโคเย่เนี่ยได้เลือกเธอจากการที่ชูรี่เนี่ยได้สร้างชุดมาให้โอโคเย่แล้วก็สร้างมาอีกชุดหนึ่งให้โอโคเย่ไปเลือกนะครับผมโอโคเย่ก็เลยจัดให้อเนกามาเลยนะก็เลยกลายเป็น Midnight Angel ในเวอร์ชันของ MCU ไป ซึ่งก็มีความแตกต่างจากเวอร์ชันใน comic อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วตัวของผมเองคิดว่าอเนกาเนี่ยน่าจะมีบทมากกว่านี้นะครับผมแต่เขาอาจจะเหมือนกักให้พอเราได้รู้จักตัวละครนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะไปมีบทในซีรีส์แยกที่เป็น spin-off เป็นซีรีส์ของวากันดามาเลยนะคาดว่าที่แนะนำตัวอะไรแบบนี้มาเนี่ยโอ้โหแนะนำอเนกามาแบบนี้เพื่อที่จะนำไปสู่ในซีรีส์ต่อเพราะว่าเรื่องราวของวากันดาเนี่ยจะไป สอง ทางก็คือหนัง Black Panther ภาค สาม แล้วก็ซีรีส์วากันดาที่จะลงใน Disney Plus ด้วยนะครับจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดมาในฉากการประชุมนี้เองเนี่ยเราจะเห็นลามอนดาบอกว่าเขารู้นะว่าไอ้พวกรัฐบาลโลกเนี่ยมันพูดอะไรกันนั่นเป็นการ mention ถึงอะไรครับ mention ถึงเหล่าสายลับของวากันดานั่นเอง ซึ่งเรื่องของสายลับนี้นะครับก็ได้ถูก mention มาใน Black Panther ภาคแรกด้วยนะครับผมโดยตัวของ Killmonger นั่นเองครับต่อจากนั้นนะครับผมในจุดถัดมาเนี่ยก็จะเป็นซีนที่ทางอเมริกาเนี่ยนะครับได้พยายามส่งเรือมาเพื่อตามหาไวเบเนียมถูกไหมนะครับ แล้วซีนซีนนี้เองเนี่ยโอ้โหมันน่ากลัวมากเลยนะในตอนที่ส่งคนลงไปตามหาอะไรแบบนี้เนาะมันดูเหมือนแบบหนังสยองขวัญเลยนะครับผมซึ่งชาวทาล็อกคายกับเนมอร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนปีศาจ monster อสุรกายใต้ทะเลที่มาจัดการพวกเขา ซีนนี้เองเนี่ยจริงๆได้แรงบันดาลใจมาจาก comic Submariner The Depth นะครับผมซึ่งเรื่องราวนั้นเองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวก่อนที่เนมอร์จะเปิดเผยตัวให้กับโลกได้รู้นะครับแล้วก็ได้ตามเรือดำน้ำที่เหมือนว่าพยายามจะแบบเฮ้ยพิสูจน์ว่าแอตแลนติสเนี่ยไม่มีจริงหรอกอะไรแบบนี้นะครับผมแต่พอไปถึงเนี่ยเนมอร์นะครับผมฆ่าพวกเขาทุกคนเลยนะครับไล่ฆ่าทีละคนทีละคนเลย แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเรือเนี่ยนะครับผมที่แบบว่าเอามาสำรวจหาไวเบเนียมเนี่ยชื่อว่าซาลาซานะครับคาดว่าน่าจะเป็น reference ไปถึงนักเขียนการ์ตูนมาเวลเอ็ดการ์ซาลาซาที่เป็นคนทำเรื่องราว Rise of the Black Panther นะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยในฉากที่ชาวทาล็อกคานบุกนะครับผมเราก็จะเห็นถึงความสามารถของชาวทาล็อกคานเนาะพวกเขาเนี่ยสามารถสะกดจิตคนด้วยเสียงเพลงให้เดินลงมาจมน้ำได้ ซึ่งพลังอันนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าเทียบกับในโลกแห่งความจริงอ่ะมันก็คือตำนานไซเรนนั่นเองนะแล้วก็คิดว่าตัวของไซเรนใน MCU อ่ะก็คือชาวทาล็อกคานที่เหมือนว่าอาจจะว่ายน้ำไปอยู่ไกลๆแผ่นดินไปอยู่แถวๆแบบเมดิเตอร์เรเนียนอะไรแบบนี้ไปอยู่แถวๆกรีกอะไรแบบนี้ทำให้มันเกิดตำนานนี้ขึ้นมาได้นะครับก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นได้นะเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าน่าจะใช่นะครับผมจากนั้นเองนะครับไปดูในจุดถัดไป จุดถัดมาก็คือเราจะได้เจอกับ สอง ตัวละครสำคัญของทาล็อกคานนะครับก็คือตัวของนามอราแล้วก็ตัวของอาทูมาครับถ้าดูใน comic เนี่ยสองตัวละครนี้ก็เป็น สอง ตัวละครชาวแอตแลนติสที่สำคัญนะครับนามอราเนี่ยเป็นญาติของเนมอร์นะครับผมส่วนตัวของอาทูมาเองเนี่ยเป็นเหมือนคู่แข่งที่จะคอยแย่งบัลลังก์กับเนมอร์นะครับแต่เอาเป็นว่าพอมาในเวอร์ชั่นของหนัง MCU เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นว่ามันเป็นคนละ gen กันเลยเพราะว่าเนมอร์เนี่ยมีอายุมามากกว่า ห้าร้อย ปีแล้วนะครับผู้คนทาล็อกคานเนี่ยเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสมุนที่ศรัทธาในเนมอร์มากๆทั้งสองคนก็แล้วกันแต่ในตอนจบเนี่ยก็ดูเหมือนว่านามอร่าก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าตัวของเธอเนี่ยไม่พอใจกับการที่เนมอร์เนี่ยนะครับผมไปแบบต้องยอมให้กับชาววากันดาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่นำไปสู่เรื่องราวความแตกหักภายในความแตกแยกภายในที่นามอร่ากับอาทูมาเนี่ยอาจจะร่วมมือกันได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันต่อจากนั้นเนี่ยในช็อตแถลงข่าวทีวีเนี่ยนะครับผมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับด้านล่างเนี้ยจะมีเขียนอยู่ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนหัวข้อข่าวอื่นๆนะครับเล่าเรื่องของแอนท์แมนออกมาด้วยนะครับผมบอกว่าตัวของสกอตแลงเนี่ยกำลังออกทัวร์หนังสือของเขาอยู่นะครับผม Look out for the little guy นั่นเองนะก็เหมือนว่ากำลังจะกลายเป็นคนรวยแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเขากำลังจะรวยแล้วเย่ๆอะไรแบบนี้อาจจะเป็นแบบเหมือนการบอกใบ้มาก่อนเป็นรายละเอียดเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นเรื่องราวของเขามันตั้งแต่ใน Miss Marvel แล้วถูกไหมว่าเขาเองเนี่ยก็ทำพอดแคสต์แล้วก็โด่งดังมากๆแล้วในตัวอย่าง Ant-Man Quantumania เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหเขาดูกลายเป็นคนดังไปเลยนะเด็กๆเนี่ยใช้เป้ Ant-Man เดินไปไหนโอ้ก็ดีใจมีแต่คนแบบดีใจที่ได้เจอตัวเขาอะไรแบบนี้ต่อจากนั้นเองนะครับผมฉากที่รามอนด้าเนี่ยบินกลับมานะครับเป็นเหมือนช็อตตรงข้ามกันนะครับผมเพราะว่าใน Black Panther ภาคแรกเนี่ยเฮ้ยบินมาแบบนี้เหมือนกันเลยซีนเดียวกันแต่มาในรุ่งอรุณนะครับเหมือนรุ่งอรุณของวากันดากำลังจะขึ้นแต่ทีนี้เองเนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นซีนของรามอนดามันคือพระอาทิตย์ตกนะครับผมอารมณ์ว่าเนี่ยกำลังจะถึงวันที่ความรุ่งโรจน์ของวากันดาจบลงแล้วหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมในหนังเรื่องนี้เนี่ยวากันดาก็ถูกถล่มถูกไหมก็เป็นการเหมือนใช้พวกไอ้รายละเอียดเล็กๆแบบนี้บอกเล่าเรื่องราวหนังให้มันแบบคนคอยตามไปในรายละเอียดที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจอ่ะแต่โดยรวมมัน convince เรามันแบบว่าทำให้เราแบบคอยตามโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับแล้วในซีนกลับบ้านนี่เองของรามอนดาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าสนามพลังของวากันดาเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงในน้ำด้วยนะครับต่อจากนั้นเองนะครับผมเราจะได้เห็นตัวของชูลี่หนึ่งปีหลังจากการตายของทีชาร่าซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับโทนี่สตาร์กเลยตัวของโทนี่สตาร์กเองเนี่ยนะครับผมก็มัวแต่หมกตัวเองอยู่ในงานเนี่ยเพื่อลบลืมเพื่อกลบความเครียดในใจออกไปชูลี่เองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมความเศร้าความโกรธแค้นความเครียดในใจเธอเยอะมากเธอก็เลยทำงานเพื่อกลบมันออกไปนะครับก็เป็นความเหมือนที่เฮ้ยมีความแบบเชื่อมโยงกันได้เนาะ trait ของคนฉลาดอะไรแบบนี้ trait ของนักประดิษฐ์ trait ของนักสร้าง trait ของอัจฉริยะประมาณนี้นะจากนั้นเองนะครับผมในจุดถัดมา เราจะได้เจอกับเนมอร์สักทีนะครับผมซึ่งถ้าเรียกกันตามภาษาสเปนเนี่ยก็จะเรียกว่านามอร์นะครับผมจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่ชื่อของเขานะครับแต่เป็นคำที่บาทหลวงสเปนเนี่ยด่าเขานะครับก็คือ El Niño sin amor นะครับผมหรือว่าเด็กผู้ไร้ความรักนั่นเองในการปรากฏตัวของเนมอร์เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเฮ้ยหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับแบบคนในแถบแบบอาซเทกอะไรแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับซึ่งมาเวลเนี่ยก็จงใจเลือกตัวของทีน็อกฮูเออร์ตามารับบทนี้เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็มีรากเหง้าตระกูลเนี่ยนะครับผมมาจากชาวอาซเทกจริงๆแล้วก็เรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่โผล่มาในเวอร์ชั่นของหนัง Black Panther นี้ก็คือโรคระบาดที่สเปนเนี่ยนำมาด้วยถูกไหมนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับผมในการบุกมาของเหล่าคอนคิสตาดอร์เนี่ยหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้สเปนสามารถเอาชนะชาวอาซเทกได้เนี่ยนะครับก็คือโรคระบาดที่เข้ามาจัดการผู้คนในอาณาจักรอาซเทกอย่างมากมายเลยแต่ทีนี้เองเนี่ยมีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผมที่เราได้เห็นไปแล้วนะใน Eternal ก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงเดียวกันเหมือนกันนั่นก็คือการล่มสลายของกรุงทิน็อกทิกลานนะครับผมซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอาซเทกนะครับตรงนี้เองก็โผล่มาใน Eternal เนาะแล้วดูอีกเนี่ยก็ได้นำคนอาซเทกเนี่ยนะครับผมไปอยู่ในหมู่บ้านของเขาเองรวมไปถึงคนสเปนที่มาสู้รบด้วยนะครับเหมือนไปสร้างหมู่บ้านอยู่อย่างสันติอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้พลังควบคุมจิตใจมนุษย์เอาแทนอันนี้ก็เป็นความเชื่อมโยงกันระหว่างหนังสองเรื่องแล้วกันนะครับผมแล้วต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับเฮ้ยเนมอร์เนี่ยไม่ได้มาจากแอตแลนติสแล้วนะเพราะว่าใน comic มาจากแอตแลนติสถูกไหมแต่มาเวลเองเนี่ยต้องการจะให้มันไม่ซ้ำกับอควาแมนนะครับผมเพราะว่าแบบเนื้อเรื่องเนมอร์จริงๆเนี่ยเป็นลูกครึ่งชาวแอตแลนติสกับมนุษย์เหมือนกับอควาแมนเป๊ะๆเลยนะครับผมแต่จริงๆต้องเรียกว่าอควาแมนเนี่ยเหมือนกับเนมอร์เพราะว่าเนมอร์มาก่อนนะครับผมเนมอร์เป็นตัวละครที่สร้างก่อนนะอควาแมนตามมาทีหลังอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะเป็นเกร็ดความรู้เอาไว้แล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยทาล็อกคานเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนจากแอตแลนติสมาเป็นทาล็อกคานแล้วถูกไหมก็ใช้เป็นพวกตำนานอาซเทกผสมกับมายันมานะครับเพราะว่าทาล็อกคานเองเนี่ยเป็นตำนานอาซเทกนะครับผมแต่ตัวของแบบคูคูคานเนี่ยเป็นมายันนะแต่คูคูคานในอาซเทกเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือตัวของเควสซาโคอาโทนะคือแบบเขาเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกันอะไรแบบนี้อารมณ์เหมือนแบบว่าเทพกรีกเนี่ยกับเทพโรมันนะคนละชื่อแต่เป็นคนเดียวกันอย่างแบบตัวของอาธีนาอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเป็นในเวอร์ชันของโรมันเนี่ยก็จะเป็นตัวของมิเนวาหรืออย่างซุสเองเนี่ยก็เป็นจูปิเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นความคล้ายคลึงกันเหมือนกันแค่อยู่คนละส่วนของโลกแล้วก็ทาล็อกคานเนี่ยนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากทาโลคานนะครับซึ่งทาโลคานเนี่ยเป็นโลกหลังความตายหนึ่งในสิบสามโลกของชาวอาซเทกนะครับผมซึ่งก็จะเป็นที่ที่คนที่จมน้ำตายเนี่ยจะไปอยู่หลังจากที่เขาเสียชีวิตลงซึ่งถ้าอิงมาที่ชาวทาล็อกคานเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับในรุ่นแรกเนี่ยกินสมุนไพรไปอ่ะเฮ้ยเหมือนตายไปแล้วก็ตื่นมาใหม่ถูกไหมพอตื่นมาใหม่เนี่ยกลายเป็นชาวทาล็อกคานไปเลยก็อาจจะเหมือนว่าเทพบันดาลให้พวกเขาเนี่ยได้มาอยู่ในมิตินี้ก็คือโลกใต้ทะเลนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเกร็ดความรู้จาก Thor Love and Thunder ด้วยนะครับผมนั่นก็คือตัวของเควสซาโคอาโทเนี่ยโผล่มานะครับในสภาเทพเหมือนกันนะก็คือตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าตีความกันออกมาเนี่ยนั่นก็คือคูคูขานตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็เอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวรอ Marvel เนี่ยอาจจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมมาในหนังเรื่องถัดไปตรงนี้เองก็ยังไม่สามารถตัดสินได้ละกันนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดความรู้ที่เอามาเล่าให้ฟังก่อนนะ และตอนนี้เองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคลิปมันนานมากๆแล้วเลยครับผม ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเกร็ดความรู้อีกมากมายรอเราอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยจะขอแบ่งมันเป็น สอง part นะครับ นี่คือ part แรกของ Easter Egg และ detail ที่น่าสนใจจาก Black Panther Wakanda Forever นะครับผมต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถทำเป็นคลิปเดียวได้เพราะผมทำไม่ไหวนะครับผมแบบว่ามันเหนื่อยมากๆจริงๆครับแล้วช่วงนี้ผมมีภารกิจในวันหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลย ก็วันนี้มากับ part แรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป part สองกันต่อนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไปต่อ part สามด้วยหรือเปล่านะแต่มันมีเรื่องราวน่าสนใจเนี่ยเล่าไม่หยุดเลย แต่ถ้าหนึ่ง part เนี่ยผมจะเอาให้ part หนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับผมจะได้เป็นการแบ่ง part ที่คุ้มค่าหน่อยละกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปก็กราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยในคราวนี้ไม่ได้เอามาจาก New Rockstar นะครับแต่เอามาจากช่อง Screen Crush นั่นเองนะครับผมลองไปดูในเวอร์ชัน Original ได้ตรงนั้นก็จะละเอียดมากๆเลยนะครับคลิปนี้ยาว สี่สิบ นาทีเลยนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมก็แปลมาทั้งหมดเลยรูปเลิฟอะไรส่วนใหญ่ก็แคปมาจากเขาทั้งหมดเลยนะครับก็ให้เครดิตเอาไว้ด้วยนะครับผมผมมีหน้าที่แค่มาแปลไทยให้กับทุกคนได้ฟังกันเฉยๆเผื่อใครเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแข็งภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับผมยังไงวันนี้กระผมขอลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ